ครับวันนี้เช้าวันที่ยี่สิบนะครับเช้าวันที่ยี่สิบ ก็มาพบกับ นะครับ กุนุฟาร์มหมูป่าพารวยนะครับ วันนี้ นะครับเจ้า ถุงทอง นะครับถุงทองถุงเงินนะครับ ก็เป็นสัตว์นะครับ ก็ปล่อยเจ้าสังทอง นะครับ เจ้าของทองมาทับนะครับ ก็หลังจากที่ คอกนี้นะครับ แม่ทั้งสองแม่ก็ได้ให้ลูกไป คอกละสิบตัวแล้วก็ลูก นะครับ ก็ขายไปในช่วงปีใหม่นะครับ มาถึง วันที่ยี่สิบ นะครับมกราก็ครบรอบนะครับ ก็เป็นติดสัตว์นะครับ ทั้งสองตัวเลยตัวเมียทั้งสองตัว ก็ปล่อยเจ้าสังทองหมูป่าเลือดร้อยนะครับ มาทับ นะครับ แม่ทั้งสองแม่นะครับ ก็เทคนิคในการในการทับหมูนะครับ ถ้าอยากได้ลูกตัวเมียนะครับ ข้อสังเกตที่ประสบการณ์ที่ นะครับ ผมได้ นะครับ ทดลองมานะครับ ก็ให้ทับในช่วงเช้านะครับ ทับในช่วงเช้า นะครับ ทับในหมูในช่วงเช้าก็จะได้ลูกตัวเมียเยอะนะครับ แล้วก็ หลังจากที่หมูเป็นสัตว์นะครับ ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งทับนะครับ ให้ปล่อยหมูไว้ ตัวเมียไว้สักวันสองวัน เพื่อที่จะให้หมูตัวเมียนะครับ อ่าเป็นสัตว์และไข่สุกเต็มที่นะครับ ก็จะได้ลูกลูก ลูกดกนะครับ นะครับอ่าตัวนี้เจ้าสังทองนี่อายุน้อยกว่านะครับ อายุน้อยกว่าตัวเมียนะครับ ก็จะทับยากนิดนึง นะครับ เพราะว่า อ่าเจ้าเพชรนะครับ ที่เคยเป็นพ่อพันธุ์หลักของฟาร์มนะครับ ก็ได้เอาออกนะครับ ได้ นะครับจำหน่ายออก แล้วก็เอาพ่อสังทองตัวนี้มาแทนนะครับ ซึ่งสังทองตัวนี้เป็นหนุ่มน้อยนะครับ อายุ น่าจะปีกว่าๆนะครับ ส่วนแม่ถุงเงินถุงทองก็อายุสองปีนะครับ ก็ จะต่างรุ่นกันนะครับ ก็จะทับยากนิดนึงนะครับ ก็ให้ทับในช่วงเช้านะครับ ถ้าอยากใครอยากได้ลูกหมู นะครับ ลูกหมูตัวเมียเยอะก็ทับในช่วงเช้า ตื่นเช้ามาให้อาหารเสร็จนะครับ ก็ ค่อยปล่อย นะครับ ตัวผู้เข้ามาทับนะครับ อันนี้ผม นะครับ ก็แยกคอกไว้เมื่อวานนะครับ เป็นสัตว์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันก่อนแล้วนะครับ เป็นสัตว์สังเกตหมูตัวผู้นะครับ ก็จะมาเฝ้าคอกนะเฝ้าคอกนะครับ แล้วก็มากัดนะครับ คอกอย่างนี้นะครับ มาเฝ้าแล้วก็มาขี้นะครับ หน้าคอกตัวเมีย แล้วก็เฝ้าอยู่ตลอดนะครับ ก็แสดงว่าหมูตัวเมียเป็นสัตว์ เมื่อวานผมจับดูหลังครับ ก็ เจ้าถุงเงินถุงทองนะครับ ก็ ไม่กระดุกกระดิกเลยครับเขาก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ ถ้าเขาติดสัตว์นะครับ ก็ครบรอบเขาก็ ก็ติดสัตว์เขาก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ติดสัตว์เขาก็จะวิ่งนะครับ วิ่งไม่ให้ทับนะครับ ไม่ให้หมูทับ ครับ อันนี้เป็น แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ ให้ลูกดีนะครับ คอกที่แล้วก็ให้คอกละสิบตัว นะครับสำหรับแม่นะครับ ถุงเงินถุงทองนะครับ อีกแม่หนึ่งที่กำลังให้นมอยู่นะครับ ก็เป็นแม่นะครับ แม่สีดำนะครับ ก็ลูกคลอดมาสิบตัว นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นหมูป่าเลือดสูงนะครับ ก็จะให้ลูกประมาณ สิบตัวนะครับ สูงสุดสิบตัว อย่างมากก็สิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับ นะครับ แต่คอกของผมนี่ส่วนมากจะอยู่ที่สิบตัว ถ้าเป็นแม่ไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นแม่ไซส์เล็กนะครับ ก็จะให้ลูกนะครับ น้อยลง นะครับ นี่นี่คือบริเวณ คอกนะครับ อันนี้ ทับแล้วนะครับ แต่ปล่อยให้ออกมาเดินเล่นก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ให้พ่อสังทองเนี่ยเข้าไปทับ แม่ใหญ่อยู่นะครับ ในคอกนะครับ ส่วนหมูแม่พันธุ์ที่ทับแล้ว นะครับ ก็ให้เดินเล่นนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ ผมจะเก็บเข้าคอกนะครับ ในกรณีที่ หมูป่านี่ท้องได้สัก สองสาม เดือนก็คือท้องโยนะครับ ท้องโยแล้วถึงจะเก็บเข้าคอกนะครับ ท้องโยถึงจะเก็บเข้าคอกนะครับ ก็จะมีคอกเก็บสำหรับเก็บแม่พันธุ์นะครับ อ่าอันนี้นะครับ ที่ดูวันนั้นนะครับคลอดแล้วนะครับ แม่นี้นะครับ แม่นี้ก็คลอดสี่ตัวนะครับ เป็นท้องที่สองนะครับ ท้องที่สองก็ได้เท่าเดิมนะครับ อันนี้ผมปล่อยเลยนะครับ ผมปล่อยเลยก็คือไม่ได้ ไม่ได้แยกขังแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ เวลาเขาปล่อยเขาก็จะทับเร็วลูกก็จะไม่เยอะนะครับ ลูกก็จะไม่เยอะนะครั้งต่อไปผมก็จะ ให้หมูตัวเมียเป็นสัดก่อนสักสองสามวันนะครับ ค่อยจะปล่อยทับ ลูกก็จะได้เยอะกว่านะครับ สังเกตนะครับ หมูที่ฟาร์มนะครับ ผมจะคัดไว้เลยนะครับ จะไม่ให้มีถุงเท้านะครับ แม่พันธุ์แต่ละแม่ นะครับ ก็ให้ลูกมาก็จะประมาณนี้ครับอ้วนๆนะครับ อ่าเลือดสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกไม่เยอะนะครับ อย่างสองคอกนี้คอกละสี่ตัวเนี่ยก็จะอ้วนมากนะครับสำหรับแม่พันธุ์ นะครับ แม่พันธุ์ ที่ฟาร์มนะครับ อันนี้สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ทับไปแล้วนะครับ ทับไปแล้วน่าจะได้สัก หนึ่งเดือนนะครับ ท้องเริ่มโยก็เอาเข้าคอกเก็บนะครับ แม่นี้เดือนกว่าๆแล้วนะครับ แม่นี้นะครับ นะครับนี่แม่นี้ ทับแล้วเดือนกว่าๆท้องโยแล้ว นะครับ ท้องโยแล้วก็เอาเก็บเข้าคอก นะครับ ก็อยู่ข้างนอกก็จะมีนะครับ ของผมมีทั้งหมดสิบตัวครับสิบแม่ พ่อพันธุ์หนึ่งเป็นรวมทั้งหมดเป็นหมูสิบ อ่าสิบเอ็ดตัวนะครับ เนี่ยอย่างแม่นี้นะครับเนี่ยแม่นี้ ก็ นะครับท้องโยนะครับท้องโยแล้วเนี่ยอีกหน่อยผมก็คงจะเก็บนะครับ นะก็คงจะเก็บเข้าคอกนะครับสำหรับแม่นี้นะครับ เริ่มท้องโยนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ ทั้งสามตัว อันนี้ทับเรียบร้อยนะครับ ทับเรียบร้อย ก็เก็บเข้าคอกนะครับ เก็บเข้าคอก ตอนนี้ผมว่าจะซ่อมคอกอยู่นะครับ จะซ่อมคอกเพราะว่าคอก ที่ใช้อยู่นะครับ มันก็เป็นคอกไม้นะครับ ก็ จะมีผุพังนะครับ ก็ซ่อมส่วนแม่นี้ นะครับ แม่นี้ก็ นะครับลูกสิบตัวนะครับก็ให้นมอยู่ นะครับ อาหารน้ำนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาก็ดูแลลูกเข้าไปนะครับ ช่วงเวลาที่นะครับแม่หมู แม่หมูท้องนี่อันนี้น่าจะน่าจะได้แล้วน่าจะติดแล้ว นะครับสำหรับ เจ้าสังทองนะครับพ่อพันธุ์ป่าเลือดร้อยจากอำเภอสังคมนะครับ แล้วก็แม่ถุงเงินถุงทองนะครับ ก็ทับอยู่ตอนนี้นะครับเช้าวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหก สิบหกนะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ นะครับต้องการหมูป่าเลือดสูงนะครับที่ ที่ฟาร์มอ่าไม่ใช่เลือดร้อยนะครับไม่ใช่เลือดร้อยไม่ใช่หมูป่าไม่ใช่หมูป่าแท้นะครับเป็นหมูป่าเลือดสูง นะครับไม่ใช่หมูป่าแท้หมูป่าแท้ก็คือเอามาจากป่าเลยนะครับของผมจะเป็นหมูป่าเลือดสูงนะครับก็คือตัวผู้ นะครับจะเป็นลูกหมูป่าเลือดหมูป่า นะครับหมูป่าเลือดเลือดร้อยนะครับ ส่วนตัวเมียก็จะเป็นลูกผสมนะครับลูกผสมเลือด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบนะครับลูกออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นลายแตงไทยไม่มีถุงเท้านะครับลักษณะสวย นะครับตัวอ้วนแข็งแรงนะครับตัวอ้วนแข็งแรง นะครับแล้วก็ผมจะเลือกแม่พันธุ์นะครับที่ลำตัวยาวเต้านมสิบเต้าขึ้นไป นะครับเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับถ้าตัวไหนให้ลูกน้อยนะครับอ่า เมื่อโตเต็มที่หมูป่าได้ปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยถ้าให้ลูกน้อยผมก็จะคัดออกนะครับคัดออกจะเอาไว้เฉพาะแม่ที่ให้ลูกเยอะ นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบแม่นะครับก็จะดูถ้าตัวไหนให้ลูก อ่าหลังจากมันโตเต็มที่แล้วให้ลูกไม่ถึงสิบตัวผมก็จะคัดออก อ่าส่วนแม่พันธุ์หลักนะครับเจ้าถุงเงินถุงทอง แล้วก็เจ้านะครับตัวนี้นะครับ เจ้าสีดำนะครับตัวนี้ผ่านแล้วก็คือ ให้ลูกที่สิบตัวอ่า อย่างน้อยสิบตัว นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็ก็จะคัดไว้ทำพันธุ์แล้วก็ลูกที่เก็บไว้ผมก็จะเอานะครับ เอาทั้งของสังสามแม่ไว้ นะครับการคัดลูกหมูทำพันธุ์นะครับทำแม่พันธุ์ นะครับเรา ในแต่ละรุ่นนะครับในหมูแต่ละรุ่น เรานะครับก็จะเลือกแม่หมูนะครับไว้ทำพันธุ์ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับแต่ละรุ่นหมูนะครับจะมีแม่หมูที่ นะครับทำพันธุ์ได้ประมาณสักอย่างมากสุดไม่เกินสี่ตัวครับ คือเราจะเลือกเอาที่แม่ที่มีลำตัวยาวอ้วนนะครับลักษณะดีไม่มีถุงเท้า นะครับลักษณะดียังไงคือลำตัวยาว นะครับเต้านมสิบเต้า สิบสองเต้าขึ้นสิบเต้าขึ้นไปนะครับแล้วก็เต้านมนี่เรียงสวย นะครับหัวนมไม่บอดนะครับถ้าถ้าเต้านมเรียงไม่สวยนะครับก็คือจะมีเต้านมบอด มีเต้านมเล็กเนี่ยก็ก็จะไม่คัดไว้นะครับก็จะเอาเฉพาะ แม่ที่เต้านม นะครับเรียงสวยนะครับไว้เท่านั้นส่วนแม่ที่เต้านมไม่สวย นะครับผมก็จะคัดออกนะครับลำตัวสั้นอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ควรเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ในส่วนของนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ผมมีลูกหมูป่าอยู่สิบแปดตัวนะครับสิบแปดตัวสำหรับช่วงสงกรานต์ก็คงจะพอดี นะครับก็มีลูกค้าที่จองนะครับจอง ไว้ทำแม่พันธุ์เนี่ยตัวเมียโดนจองไว้หมดแล้วนะครับสิบตัว นะครับมีลูกหมูสิบแปดตัวเป็นตัวเมียสิบ สิบตัวตัวผู้แปดตัวนะครับโดนจองไว้หมดแล้วนะครับตัวเมีย นะครับเพราะว่าเขาจองไว้ทำพันธุ์นะครับเพราะว่าลูกคอกที่แล้วนี่ สวยนะครับแม่พันธุ์สวยนะครับลำตัวยาวนะครับเต้านมสวยนะครับลักษณะดีไม่มีถุงเท้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูนะครับคอก ของแม่สีนิลอันนี้เพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันนะครับมองไม่กี่วัน นะครับเห็นไหมครับ นะครับลำตัวนะครับ ไม่มีถุงเท้านะครับไม่มีถุงเท้านะครับ เห็นไหมครับอาจจะบังนิดนึงแม่เขาจะห่วงนะครับเพื่อเพราะว่าเพิ่งคลอดไม่กี่วัน นะครับก็ ใครที่นะครับทำไมต้องเอา แม่นะครับสายป่าเลือดห้าสิบนะครับก็เพราะว่าเราขายลูกหมูนะครับแต่ว่า เขาจะพ่อค้าเขาจะรับเป็นน้ำหนักนะครับถ้าหมูเราตัวใหญ่เราก็จะขายได้ราคาแพง นะครับแต่สำหรับสายอนุรักษ์นะครับก็ ตลาดก็อยู่ในวงแคบนะครับอยู่ในวงแคบ แต่ถ้าเป็น สายหมูหันนะครับตลาดก็จะกว้างหน่อยพ่อค้าวิ่งเยอะแล้วก็ช่วงเทศกาลก็จะขายดี ที่ฟาร์มก็จะ เน้นผลิตหมู นะครับเป็นหมูหันในช่วงเทศกาลนะครับ แล้วก็จะคัดหมูนะครับบางตัวบางแม่นะครับไว้ทำพันธุ์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ก็ปล่อยให้เจ้า ถุงทองนะครับทำหน้าที่ตัวเองไป นะครับผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับทั้งวันเลยนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ทั้งวันเลยก็คือให้ชัวร์นะครับเอาให้ชัวร์ว่า หมูนี่ผสมเรียบร้อยนะครับ พอตอนเย็นมาดูถ้าหมูยังไม่ยังยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับก็แสดงว่าผสมเรียบร้อยแล้วหรือถ้ามีเวลานะครับเราก็ควรจะยืนดูให้หมูทับ นะครับเรียบร้อยนะครับน้ำเชื้อเข้าเรียบร้อย นะครับค่อยปล่อยหมูนะครับแยกหมูออกจากกัน นะครับสำหรับคลิปนี้กำลังเร่งทำการผลิตนะครับผลผลิตอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่จองนะครับก็รอสงกรานต์นี้ นะครับคงจะมีหมูสักประมาณสามสิบตัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ